ถ้าใครด่าเราว่าเป็นพะยูนอ่ะ จงภูมิใจค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยจะได้มาว่ายน้ำกับน้องพะยูน ตอนนี้นะคะ พีทอยู่ในเมืองที่ชื่อว่า Crystal River Florida ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ หก องศาเซลเซียส แล้วฉันต้องไปลงน้ำ เดี๋ยวเขาจะมี wetsuit ให้ โอ้ถ้าเขาไม่มี wetsuit ให้นี่ฉันต้องไปกอดกับน้องพะยูนนะ เพราะว่าฉันก็ต้องการความอบอุ่นเหมือนกัน โอเคค่ะ อบรมออกมาเสร็จแล้ว ถ้าใครจะมาว่ายน้ำกับน้องยูน น้องพะยูนเนี่ยเขาจะมาอยู่แถวเนี้ยแค่ช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมีนาเท่านั้น ตรงนี้เนี่ยมันมีสปริงที่เรียกว่า Three Sister Spring นะคะ คือไม่ว่าข้างนอกจะหนาวเท่าไหร่เนี่ย สปริงตรงนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส น้องยูนเนี่ยเขาแบบว่า sensitive กับความหนาวมาก เขาก็เลยต้องมาหาที่อบอุ่นอยู่ วันนี้นะ หก องศาเซลเซียส น่าจะเจอพะยูนเยอะ เพราะว่ามันหนาวมาก น้องพะยูนต้องการความอบอุ่น เขาก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้กันเนาะ มากองกันตรงนี้ ก็หวังว่าเราจะเห็นน้องพะยูนเยอะนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่ก็ใส่ wetsuit เรียบร้อยแล้ว อุ้ย เห็นเป็นป้องเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปแล้ว เดี๋ยวพี่มาคุยกันต่อนะว่าพีทไปกับทัวร์อะไรราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่มาคุยตรงนั้นนะคะ ตอนนี้พี่ต้องรีบไปแล้วค่ะ เราเจอกันบนเรือค่ะทุกคน ไปละจ้า ขึ้นรถบัสจ้า ข้างหน้าเลยจ้า เราอยู่บนเรือแล้ว ใครที่บอกว่าน้องพะยูนอ้วนนะคะ ขอให้คิดใหม่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าน้องพะยูนเนี่ย อันที่จริงแล้วว่าไม่อ้วนเลย ไขมันนี่คือน้อยมาก มีแต่กล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยนะน้องพะยูน เพราะฉะนั้นนะ ใคร บอกว่าน้องพะยูนอ้วนนะคะ หยุดบูลลี่น้องได้แล้วนะคะ เพราะว่าน้องไม่อ้วนเลย น้องลีนมาก เดี๋ยวเราจะลงน้ำแล้วค่ะ ลงน้ำลงน้ำ นางเกี้ยวพาราสีกันทีนางนางเล่นกันแรงมากเลยฉันนึกว่ามันจะตายอยู่ตรงนี้ โอ้โห Oh my god it's bad ขึ้นมาแล้วนะคะ หนาวมาก ดูรอยก็คงรู้เลยว่าใส่หน้ากากแน่นขนาดไหน โอ้ยตะกี้นะคะ คนขับเรือเขาบอกว่าเหมือนพะยูนไปผับอะสีกันไปสีกันมามีเป็นสิบตัวเลย น้องเกี้ยวพาราสีกันรุนแรงมาก คือแบบว่าตะกี้อย่างที่เห็นนะคะ น้ำพุ่งกระจุยเลยอะน่ากลัวมาก ฉันนึกว่าฉันจะตายอยู่กลางฝูงพะยูนซะแล้ว หนาว ไม่นึกว่าฟลอริด้าจะหนาวขนาดนี้ ตะกี้หนาวมาก ตอนนี้แดดออกแล้ว โอเค โอเค ตะกี้เนี่ยเห็น manatee เห็นน้องพะยูนเยอะมาก มีประมาณ สามสิบ ตัวได้ที่เรามองเห็นนะเขาบอกว่าตรงเนี้ยช่วงหน้าหนาวเท่านั้นเนี่ย manatee จะมากองรวมกันอยู่ตรงนี้ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย ตัวนะคะ เขาก็ไม่ได้อยู่เฉพาะแค่ตรงสปริงที่เราไปนะ เขาก็อยู่ในทะเลด้วย อยู่สปริงแถวแถวอื่นแถวแถวใน area นี้นะ ก็กระจายกระจายกันไป แต่ว่าเมื่อเช้าที่เราเห็นมันไปกองกันอยู่ที่เดียวกันนะ มันมีประมาณ สามสิบ ตัวได้นะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังเห็น ลูกพะยูนน่ารักมาก ลูกพะยูนคนเป็นแม่ใช่ไหมให้นมอ่ะแล้วก็ให้ลูกดูดนมนะ แต่ว่าพะยูนอ่ะเธอ นมเขาอยู่ที่รักแร้ไกด์เขาก็บอกว่ามาดูนี่มาดูนี่เขากำลังให้นมพอดีเลย เราก็แบบทำไมมันดูดรักแร้วะแต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าอ๋อที่มันดูดรักแร้เพราะว่าจุกนมอ่ะมันอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นนะอย่างที่เห็นในวิดีโอนะลูกพะยูนเขาก็จะไปแบบดูดรักแร้แม่ เราพะยูนเนี่ยนะคะ เห็นตัวอ้วนๆนี่นะ ห้ามไปบอกน้องห้ามไปบูลลี่น้องเลยวันนะว่าน้องอ้วนอ่ะ เพราะว่าพะยูนเนี่ยอันที่จริงแล้วอ่ะ lean มากคือแทบไม่มีไขมันเลย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครด่าเราว่าเป็นพะยูนอ่ะจงภูมิใจค่ะ จงภูมิใจ เห็นน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ น้องเนี่ยน้ำหนักประมาณ หกร้อยกิโลได้ ลูกพะยูนที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ก็เขาบอกว่าอายุประมาณ สอง ปีได้ พี่ก็ถามไกด์ว่าพะยูนเนี่ยเวลาเขามีลูกอ่ะเขาแบบ อุ้มท้องกี่เดือน เขาก็บอกว่าอุ้มท้องประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ เดือนนะแล้วแต่ไม่มี mating season นะ คือเขาอยากจะเอากันเมื่อไหร่เขาก็เอากันเมื่อนั้นน่ะ สัญญาทุกคนไปนะ พี่จะมาบอกว่าชื่อทัวร์นี้ชื่อทัวร์อะไร นี่เลยค่ะ River Ventures นะ ถ้าใครมาที่นี่นะพี่แนะนำมากไกด์ก็ดี คนนำทัวร์ก็ดี เรือก็ดีนะ แล้วถ้าใครจะมาเนี่ยแนะนำว่าให้จองทัวร์ก่อนเลย ทัวร์วันหนึ่งเขาก็ไม่ได้ออกไปบ่อย ถ้าใครอยากเห็นพะยูนเยอะๆ ควรจะมาตอนเช้าค่ะ อ่ะ มาคุยเรื่องราคากันบ้างดีกว่า ราคาของ River Ventures นะคะ พาไปว่ายน้ำกับน้องพะยูนเนี่ย ราคาต่ำที่สุดที่พีชไปเนี่ยนะ ก็คือ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อคนค่ะ ก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทเนาะ แต่พีทว่ามันคุ้มมากเลย มันเป็นแบบประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ คืออาจจะเห็นในวิดีโอว่าน้องอะมาใกล้พีทมาก แต่ที่จริงอะพีทไม่ได้ว่ายไปใกล้น้องเลยนะ แต่น้องเขามาแบบอยากจูบจังเลย ดึงผมถึงผมคือเอาทุกอย่างนะ ใครลงไปในน้ำแนะนำนะคะ ปล่อยผมค่ะ ปล่อยผม เพราะน้องจะคิดว่ามันคือหญ้าในน้ำแล้วน้องเขาจะมาดึง <laughs> ดึงแล้วก็ทึงนะคะ เฮ้ยมันดีมาก ฉันประทับใจประทับใจ ก็เอาเป็นว่านะคะ ใครมาแถวฟลอริดานะ เคยไปพวก Disney World Universal แล้ว ลองมาอีกฝั่งหนึ่งของฟลอริดาบ้างค่ะ ตรงนี้นะอยู่แถวแถวแทมปานะ ฝั่ง west ฝั่งตะวันตกของฟลอริดา มาว่ายน้ำกับพะยูนค่ะทุกคน มันฟินมาก โอ้ยน่ารักน่ารักแบบได้กอดน้องน้องมากอดแบบน้องมาแบบเอาปีกมาโอบกอดเราอ่ะมัน ประทับใจมากจริงๆค่ะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะมีความสุขกับการมาดูน้องพะยูนมาว่ายน้ำกับน้องพะยูนกับพีทนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กด subscribe ข้างล่างนะคะ ปุ่มแดงๆค่ะ กดเบาๆค่ะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แล้วเดี๋ยวพีทจะพาไปเที่ยวกันใหม่นะคะ ทุกคน ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีปลอดภัยจากโควิดนะคะ บ๊ายบาย ตอนแรกนะคะ เราก็นึกว่าวิดีโอจะจบไปแล้วนะทุกคน แต่ปรากฏว่าเรามาพบว่าเราเนี่ยสามารถดูจากข้างบนบกได้ด้วยนะ เราก็เลยไปที่ City Hall ของเมือง Crystal River นะคะ ขึ้นรถ trolley เข้ามาดูน้องพะยูนจากข้างบน เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีน้องพะยูนประมาณ สามสิบ ตัวแช่อยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูน้องพะยูนกันนะคะ เวลาขึ้น trolley เนี่ยมันไม่ได้ฟรีนะ มันต้องเสียตั้ง ยี่สิบ ดอลลาร์นะเธอ ก็คนละประมาณ หกร้อย บาทเลยนะ แต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ แล้วก็ อ่ะเสียเงินไปดูน้องเขาหน่อย นี่ ตรงนี้นะคะก็คือลูกพะยูน คุณแม่กับคุณลูกอยู่ด้วยกัน ก็ถ้าใครไม่อยากไปว่ายน้ำนะคะ ก็สามารถมาเดินดูอย่างนี้ก็ได้ ถ้าใครไม่อยากลงน้ำไม่อยาก snorkeling นะ แต่ว่าตรงนี้นี่คือคนเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นที่กั้นให้น้องเขาหลับให้น้องเขาพักตรงนี้ คนก็จะเข้าไปไม่ได้นะคะ ได้แต่ดูข้างนอกเอา ถ้าใครไม่อยากว่ายน้ำนะคะ ก็มาคายักก็ได้นี่แบบนี้ ลงไปไม่ได้นะคะ แต่ดูจากข้างบนได้ โอ้ มันใสใสเนาะ ตอนเดินนี่ก็สวยมากเลยดูค่ะ ดูต้นไม้แต่ละต้นก็จะเป็นระยะระยะนะ จุดจุดจุดตรงนั้นนี่คือ พะยูนหมดเลยนะ area ตรงนี้นะคะ ไม่ให้ใครเข้ามาว่ายน้ำเลย เรือก็เข้ามาไม่ได้ คายักก็เข้ามาไม่ได้นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอนุรักษ์ให้เป็นถิ่นของพะยูนเลยทางรัฐฟลอริดาเนี่ยนะคะเขาก็ให้แค่เรือของบ้านพวกเนี้ยออกจากตรงนี้เท่านั้น เจ้าของบ้านลงไปว่ายน้ำก็ว่ายไม่ได้ค่ะตะกี้นะคะพีทก็มองมองน้องพะยูนอยู่ แล้วก็มีคนเข้ามาข้างๆนะ ปรากฏว่าเขาว่าเป็น researcher เป็นคนที่เขาทำวิจัยเกี่ยวกับ manatee เกี่ยวกับพะยูนอย่างเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยพะยูนนะ เมื่อปีที่แล้วอะคือตายไปพันกว่าตัวเลย ตายไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ของ population พะยูนของแถวเนี้ยคือตายหมดเลย เหตุผลก็คือว่าพะยูนอะไม่มีข้าวกิน คือน้องพะยูนเนี่ยถ้าอยู่ในน้ำอะว่ายน้ำเราจะเห็นเลยว่าพะยูนอะมันกินหญ้าทะเล แล้วทีเนี้ยมันมีมลพิษมลภาวะลงไปในทะเล ทำให้มันฆ่าหญ้าในทะเลหมดเลย ทีเนี้ยน้องพะยูนเขาก็เลยไม่มีอะไรกินเขาก็อดตาย แล้วก็ตายไปตั้งพันกว่าตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีพะยูนได้ดูต่อไปนะ วันนี้นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลย เพราะว่าได้เจอพะยูนแบบหูเป็นร้อยตัวเลยอะเอาจริงๆนะ น้องพะยูนก็คือเราไม่ต้องไปทำอะไรเราอยู่เฉยๆค่ะถ้าจะมาว่ายน้ำกับเขาปล่อยผม น้องพะยูนจะคิดว่าผมของเราเนี่ยคือหญ้าทะเลค่ะ น้องเขาก็จะมางับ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 ค่ะ แล้วเขาก็จะดึงค่ะ คือพะยูนเนี่ยเขาดึงพีลงไปเลยนะ ดึงดึงลงไปในน้ำเลย <laughs> จะให้ไปอยู่ด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy วิดีโอนี้นะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ รักษาสิ่งแวดล้อมนะ เราจะได้มีอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้ดูไปอีกนานๆค่ะ วันนี้นะพี่ก็ขอลาอย่างเป็นทางการละกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย